เมื่อก่อนบ๊ะจ่างใส่เอี้ยมเหมือนกันนะ ใส่เอี้ยมแบบนี้เลย
ก็ไปใส่สิ
ใส่แล้วจะใส่เหมือนพี่นะงั้นอะ
มอนที่
จะเป็นหมีสองตัว อยู่ถ้ำเดียวกันได้ไหมอะ
ได้สิ
หมีสองตัวจะกัดกันไหมอะ
ทำไมอ่ะ ไม่กัดหรอก
หมีไม่ดุใช่ไหมะ
อืม มีไม่ดุ
แต่หมีจังดุนะ
ห้าเพจ
กูได้ยินอะไรวะเนี่ย
ฮะโอ้ยพี่ชัยอะไร ไม่
เขาบอกว่าหมีเขาดุแค่นั้นเอง
จะ ใช่มัน หมายถึงแต่งตัวน่ะพี่ชายหมายถึงว่าแต่งตัวเป็นชุดหมี
หมีเขาดุคือ
หมายถึงว่าคือใส่
พี่เนี่ยผมได้ยินแล้ววะเนี่ย
นั่นแหละ
ชุดหมีเฉยๆใส่ชุดหมีแล้วคือแบบ
จ่างบอกว่าหมีบ๊ะจ่างดุพูด
ไม่ พี่ แล้วคนอื่นไปนอนแล้วใช่ไหม
นั่นแหละใช่นะพี่เครียดแป๊บนึงจริง ได้มาเท่าไหร่อ่ะ ฮะ ได้มาเท่าไหร่
บาร์ไม่เพิ่งไปเล่นตอนท้ายๆอ่ะเล่น
คือเพิ่งได้เสีย
ประมาณห้าตาได้มา700ลงทุนแบบว่า100 200อะไรเงี้ย
ใช่เปล่า
ก็เป็นค่าข้าวกับค่าที่ดื่มพอดีเลย
จริงเปล่า
จริง
ไม่ใช่เสีย
เฮีย ได้หรือเปล่า
ได้
ได้เท่าไหร่
9,000
เฮ้ย
รอ
จากที่พี่ ได้ไหมอะสรุปอะ
พี่ใช้วิชาชีพโจร
ทำยังไงอะ
ขอตังค์ชาวบ้าน
จะเห็นอยู่
อืมนั่นแหละ ก็เกือบหมื่น
หายไปเลยเหรอ10,000
ได้มาไหมพี่ไม่ลงเล่นพี่เล่นตาละร้อย มาทีละตาละพันบ้าง
อ๋อเหรอ เหรอ
แล้วแต่ ใช่
น้องหมี แต่งตัวเหมือนน้องหมีน่ารักจัง
ปวดห้าเพจ เมาเมา
โถเดี๋ยวนี้ดื่มหนักมากเลยนะพี่
ใช่
ดื่มแบบเป็นขวดเลยเนาะ
ใช่ แก้วไม่พอแล้ว
ทำไมไม่เอาเบาๆอ่ะ
ชอบหนัก
ชอบหนัก
ๆใช่ ทำไมเหรอ
เปล่า
บทห้าเพน
เปล่าเปล่า
คืออะไรเปล่า
ง่วง
ง่วงก็นอน
พี่จะอยู่อีกยาวใช่ไหม
ไม่แล้ว เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
จะไปเหมือนกัน
ครับ
จะไปพร้อมกันหรือว่าให้จามไปก่อน
<laughs> ได้ไปพร้อมกันก็ได้
โอเค
อ่ะคือ
น้องหมี
ใครอ่ะ
น้องหมี พี่ไงน้องหมี
ห้าเพน
น้องหมี เมื่อก่อนมาจางใส่เอี้ยมเหมือนกันนะ ใส่เอี้ยมแบบนี้เลย
ก็ไปใส่สิ
ไม่เอาอ่ะ
มา
ใส่ อ๋อ
เพราะอะไร
ใส่แล้วจะใส่เหมือนพี่นะงั้นอะ
มอที่
จะเป็นหมีสองตัว อยู่ถ้ำเดียวกันได้ไหมอะ
ได้สิ ทำไมอ่ะ
หมีสองตัวจะกัดกันไหมอะ
ไม่กัดหรอก
หมีไม่ดุใช่ไหมะ
อืม มีไม่ดุ
แต่หมีจางดุนะ
บทห้าเพจ
กูได้ยินอะไรวะเนี่ย
ฮะโอ้ยพี่ชัยอะไร ไม่
เขาบอกว่าหมีเขาดุแค่นั้นเอง
จะ ใช่มัน หมายถึงแต่งตัวน่ะพี่ชายหมายถึงว่าแต่งตัวเป็นชุดหมี
หมีเขาดุคือ
หมายถึงว่าคือใส่
พี่เนี่ยผมได้ยินแล้ววันนี้
คือใส่ชุดหมีเฉยๆใส่ชุดหมีแล้วคือแบบ
นั่นแหละ จ่าบอกว่าหมีบ๊ะจ่างดุบ่น
ไม่เป็น
ใช่เหรอ มันมีเขี้ยวด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่กูเมาเติบเลยกูเติบแล้ว
เลย จากหมายถึงว่าตัวแบบหมายถึงตัวเองอ่ะแบบเห็นไหมแบบพี่ชายเขาใส่ชุดหมีไงแล้วจาก
ก็นั่นแหละหมี ก็หมีเขาแหละคืออย่าไปยุ่งกับ
หมี
ไม่
บ๊ะจ่างหมีดุ
ดู
เดี๋ยวพี่กำลาบมันเองหมีตัวนั้น
ไม่
ต้องจัดให้หนัก
<laughs> เป็นห้าเพจ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคือหมายถึงว่าใส่ชุดหมี
ใครยังไม่พูดอะไรเลย
คือพี่ชายเห็นเขาใส่ชุดไหมก็คือใส่ชุดหมี
<laughs>
น้องจะไปใส่ชุดเป็นชุดหมีแล้วก็คือ
หมีดุ
หมายความว่าคือตัวบ๊ะจ่างคือเจอดุเฉยๆไม่ได้อย่างนั้นพี่คิดอะไรเนี่ย
พอแล้วไม่ต้องไปแก้ตัวหรอกแล้วมันแก้ตัวมันก็ยิ่งเขาก็ยิ่งคิดไปกันใหญ่อะพอแล้ว
ก็ พี่หัวเราะ คือพี่หัวเราะพี่หัวเราะ
แก้ตัว แก้ตัวทั้งที่ยังไม่
แก้ตัวทำไม
ทำไมคือมัน
ได้ถามเลยพี่เดียว
อ่ะก็เดินมาแล้วก็จบแล้วนี่
จะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยมัน
เออ เขาได้รู้ว่าเออ
เดี๋ยวแก้ตัวเฉยเลยผมยังไม่ได้ถามเลยเนี่ย
เออ เออแก้ตัวใหญ่
ก็พี่หัวเราะไม่พี่หัวเราะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวกูถามหมีนัวเนียก่อนโอเควะ
ฮะ
หมีนัวเนียโดนกัด โอเคแล้วลูกโอเคนะ โอเค เร็ว ไปเร็ว
อ๋อเป็นก่อนนะ
ครอบครัวตะหมี
ไม่
อืมใช่
เราให้พี่เดินไหวไหม
ใช่ ไหวไปเป็นเสื้อผ้า
ให้ต่างช่วยบอก โอ้ย
หมีจ่างดุ
พี่แต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยนะ
รอดูเลยรอดูเลยสักพักเป็นคนตัดไฮไลท์แน่นอนหมีจ่างดุ
พี่ พี่
กดห้าเป็น หมีจ่าง
หมายถึงว่าแต่งตัวเหมือนหมีอะดุมันไม่ใช่แบบหมีตัวอะไรเนี่ย
ดุอะไรก็คือหมีจ่าง
มัน <laughs>
หมีจ่างดุ
มันไม่ อะไรวะเนี่ยทุกคนฮะ ฮะ
บ๊ะจ่างบอกว่าหมีบ๊ะจ่างดุ
ไม่
ฮะ
หมีบ๊ะจ่างดุมาก
หมีไม่ทางดู
พี่จะอธิบายได้มันไม่ใช่แบบนั้น
อะไรล่ะมึงเข้าใจงั้นถูกแล้วเดี๋ยวกูมากูพาบ๊ะจ่างไป
มัน
อ๋อพี่จะ
หมีก่อน
ไปดูหมีว่าจะ
ใช่พา
พี่หลัง
ว่า
บ๊ะจ่าง
มันไม่ใช่
ดุหรือเปล่า
เข้าถ้ำ
แบบนั้น
อ๋อพี่จะไปดู
กูจะพาบ๊ะจ่างเข้าถ้ำแป๊บนึงโอเค
เธอ
อ๋อจะไป
พี่
ลำ
ดูหมีว่าดุหรือเปล่า
เนี่ยพูดอะไรเนี่ยมัน
โอเค เดี๋ยวมาลำน้องรัก
ได้ได้พี่ได้ได้ได้ไปดูหมีว่าดุหรือเปล่าอ่ะเข้าใจเข้าใจ
โอเค อ่าใช่ใช่
พี่มันไม่ใช่แบบนั้น
ไปเลย
พี่เนี่ยพูดอะไรอะ ทำอะไรอะ
เฮมีนูไหมเฮมีนูไหม มีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนี่ชักอยากตัวเป็นๆอยากจะเห็นมี
โอ้ย
แพนด้ามีแพนด้า
จังไม่อยากเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยจังไม่เปลี่ยนเสื้อแล้วนะ
มี แพนด้า ไม่ต้องเปลี่ยน
อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นไร
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยทำไมคนเบาเว้ย
เป็นไร เป็นไรอ่ะ
เอ้ยแซวนิดแซวหน่อยแค่นี้
เมาแล้วอารมณ์ขึ้นนะวันหลังไม่ต้องดื่มอะนะ
เป็น
ครูลงมาอะไรไม่เราต้องถามตัวเอง เล่นอะไรให้เข้าตัว มันเลขอะไรวะเนี่ย ของผู้ชายมันประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
ไม่รู้หาไม่เมา
ขี้เมา
แม่
เป็นไงเห็นตัวเองในกระจกหลอไหม
ขอท้าเป็น เท่อยู่นะ เท่ปะล่ะ
นิดนึง น่ารัก พี่ดูรอยสักจางซะก่อนเนี่ย เป็นไง ยังเมาอยู่เลย
ผม
โอ้ท้องฟ้ามันมืดแล้วว่าจะถ่ายรูปสักหน่อยอ่ะ
มาเล่าคำบ้านเล่า
ไปเอารถ
ใช่
ก่อน เดี๋ยวนะจ่างน่ารักไหมอ่ะ
ไปเอารถ
น่ารักไหม
ไปเอารถ
น่ารักหรือเปล่า
อ๋อน่ารักน่ารักน่ารัก
ผมไม่ใส่ใจเลยอ่ะ
What happened?
น้องหมี
<laughs> แต่ถ้าเด็ก
ต่างแต่ตัวนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เจมุ้ยไม่ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไปปิ่นเกล้านะ
อืม
ฉันเพิ่งค้นพบว่าความรักมันจะเป็นแรงกระตุ้นใจ ในวันนี้เปลี่ยนไปเพราะเธอนี่ไง ก็เธอนี่ไง ที่กุมหัวใจฉันอยู่
พี่เมียขอเซลฟี่รูปหนึ่งสิ เก็บไว้ ทางนี้ค่ะ พี่มาอยู่ซ้ายมือจากไหนซ้ายมือใช่ นั่นแหละ มันซ้ายเกินไปอ่ะ โอเค น่ารัก <coughs> ทำท่าหน่อย
หึ
ทำท่าหน่อยดิ
ค่าอะไร
แต่ว่ามันมืดอ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรนะ
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
ฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
หืม
ใช่ค่ะ
หืม
ที่ว่าจัง แต่งตัวอย่างงี้น่ารักไหม
อืม
อืม พี่ก็น่ารักมากเลยอะ
พี่หล่ออยู่แล้วพี่น่ารักอยู่แล้วไม่ธรรมดา ทำไมอะ
เปล่า
หืม
เปล่า
หืม
<laughs> พี่ได้เจอข้าวสวยบ้างไหมข้าวสวยได้มาหรือเปล่า
ลูกเหรอลูกเราเหรอนะ
ใช่ ใช่ลูกอะ ได้เจอลูกบ้างไหม
ไม่เลย
คิดถึงลูกไหม
อืม
ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนาะ